สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับนกแล้วแล้วนะคะ กลับมาเข้าครัวกับนกค่ะ วันนี้นกพามาทำไก่ทอดโค้กค่ะ ล้างทำความสะอาดไก่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ผสมโดยสามเกลอค่ะสามเกลอก็จะมีกระเทียมนะคะ มีพริกไทยนะคะ แล้วก็มีรากผักชีค่ะตำให้ละเอียดนะคะ แล้วก็เอามาย่ำรวมกับเนื้อไก่ที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ แล้วก็ใส่เป็นซีอิ๊วขาวค่ะ ย่ำย่ำเอาไว้นะคะ แล้วก็หมักไว้สักสิบห้านาทีนะคะ อันนี้ย่ำย่ำย่ำไปเลยค่ะ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้สักประมาณสิบห้านาทีหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ แช่ตู้เย็นแช่ฟรีซไว้เลยก็ได้นะคะ ถ้าใครอยากให้มันเร็วๆก็แช่ฟรีซไว้ก็ได้ค่ะ สักสิบห้านาทีนะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ที่นกเอาไปแช่ฟรีซเอาไว้นะคะ พอออกมาจากฟรีซก็มา บีบีย่ำย่ำสักนิดนึงค่ะ แล้วก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนค่ะ ทีนี้เรามาเตรียมทอดกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ตั้งน้ำมันนะคะ แล้วก็เราเอาไก่ที่เราหมักเอาไว้ลงมาทอดได้เลยค่ะ เมนูนี้นกให้ซื้อเมนูว่าเป็นไก่ทอดโค้กแล้วกันนะคะ เดี๋ยวทุกคนดูไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนจะได้รู้ว่าเป็นไก่ทอดโค้กได้ยังไงนะคะ ก็คือเมนูนี้นะคะ เอ่อ เป็นเมนูทานเล่นก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นเมนูกับแกล้มก็ได้นะคะ กินกับข้าวก็ได้ค่ะ หรือว่าจะจัดในงานปาร์ตี้ก็ได้นะคะ เราทอดไปเรื่อยๆเลยค่ะ พลิกไก่ พลิกไก่ <laughs> พลิกไก่ดูสักนิดนึงค่ะ ได้อย่างที่เราต้องการหรือยังนี่ค่ะ พอไก่ได้อย่างที่เราต้องการแล้วเราตักขึ้นมาพักไว้ก่อนเลยค่ะ นี่ทอดไก่ได้ประมาณแบบนี้นะคะ พอเราพักไก่เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้กระทะใบเดิมเลยค่ะ เอาโค้กลงมาเทเลยค่ะ โค้กเทไม่ต้องหมดขวดนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เอ่อ ไม่ต้องท่วมไก่มากนะคะ ให้ปริมาณปริมปริมไก่อะค่ะ แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็คือล้นไปเรื่อยๆเลย ใช้ไฟกลางนะคะ ล้นไปเรื่อยๆจนโค้กแห้งเลยค่ะ ล้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ คั่วไปเรื่อยๆเลย ใช้ไฟกลางคั่วไปเรื่อยๆเลยค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ เมนูนี้วัตถุดิบก็ไม่เยอะค่ะ ลองไปทำดูนะคะ นี่ค่ะ ให้ได้แบบนี้เลยค่ะ ให้ได้แบบนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้พร้อมใส่จานตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ ใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ทำไม่ยากนะคะ เมนูนี้วัตถุดิบก็ไม่เยอะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงค่ะ เพราะว่าเราต้องรวนไก่นะคะ กับโค้กนะคะ ให้มัน ให้มันแห้ง แล้วก็เหนียว แล้วก็มีการหมักไก่นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไก่ทอดโค้กนะคะ ให้เมนูนี้ค่ะ โรยหน้าแต่งหน้าด้วยต้นหอมสักนิดนึงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูนี้เสนอเป็นไก่ทอดโค้กนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ กดเซฟไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ